สวัสดีครับ มาพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำแล้วก็แชร์แนวการเทรดนะครับ วันนี้วันที่ 20 มกรานะครับ เจอกันเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ ทิศทางของวันนี้จะเป็นยังไงต่อก็มารับชมการวิเคราะห์ของผมกันนะครับ เราเริ่มต้นที่ Time Frame Day กันนะครับ ก็เมื่อเช้าก็วิเคราะห์ไปแล้วนะครับ แท่ง Day ก็คือเป็นแท่ง Bullish Engulfing นะครับ ทีนี้เรามาดู Time Frame 4 ชั่วโมงกันบ้าง Time Frame 4 ชั่วโมง เราเห็นอะไรมุมมองทางเทคนิคนะครับ มุมมองทางเทคนิคก็คือเราก็จะเห็น ตัวนี้นะครับเกิดขึ้น โซนนี้นะครับ ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ ก็คือ ตรงนี้นะครับ ตัว RSI ลงนะครับ ก็คือ เกิด bearish divergence เกิดขึ้นนะครับ ราคาสูงขึ้น นะครับ แต่ตัว RSI ทำต่ำลงนะครับ RSI ต่ำลง ราคา กลับสูงขึ้นเป็น bearish divergence ตามทฤษฎีของตัว bearish divergence ก็คือหลังจากมีการปรับตัวขึ้นมา ก็พอเกิด bearish divergence ก็จะต้องมีการปรับตัวลงไป อันนี้คือตามทฤษฎีนะครับ แต่ว่า เรา ตัวทองคำเนี่ยเราเห็นอะไรอีก เราดันมาเห็นตัวนี้เพิ่มนะครับ ตัว pin bar ที่จะบ่งบอกของการกลับตัวนะครับ พอเราเห็นตัว pin bar ในการกลับตัวเกิด bearish divergence ส่วนใหญ่ก็จะปรับ ทำการ sell ลงมา ถามว่า sell ได้ไหม sell ได้นะครับ sell ได้ แต่ จะบอกว่าตัวนี้ ถ้าเราพิจารณาดูคือเราเห็นว่า แท่งเทียน 4 ชั่วโมงเนี่ยมี pin bar เกิดขึ้นกับ แท่ง day นะครับเป็น bullish engulfing แท่ง day บอกว่าขึ้น ส่วนแท่ง 4 บอกว่าลงนะครับ ก็คือมันขัดแย้งกันนะครับ แท่ง day แท่ง 4 ขัดแย้งกัน เราเอาแท่ง day เป็นหลักนะครับ แท่ง day จะมีน้ำหนักมากกว่าแท่ง 4 แท่ง 4 มีน้ำหนักมากกว่าแท่ง 1 นะครับ ทีนี้พอเราเจออย่างนี้เราเห็นว่ามันตีกันมั่วหมดแล้วเราจะเอาแบบไหนดีนะครับ โอเค ถ้าเราเห็น bearish divergence เกิดขึ้น sell ได้ไหม sell ได้ แต่ว่าเขาจะลงไหม ผมก็ยังให้น้ำหนักว่าเขาลงเป็นการพักตัวเท่านั้นนะครับ พักตัว แล้วมีโอกาสที่จะ ไม่ได้ลงจริงก็ได้นะครับ เพราะว่า เราให้น้ำหนักแท่ง day มากกว่าแท่ง 4 นะครับ แท่ง 4 มากกว่าแท่ง 1 นะครับ ทีนี้แท่ง day เขาเป็นอย่างนี้ แต่ว่าแท่ง 1 เนี่ยทิศทางของการวิ่งเนี่ยก็จะเป็นทิศทางของ sideway up นะครับ เป็น sideway up ซะมากกว่า เพราะฉะนั้น ผมก็จะมองว่าแท่ง 4 ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นการปรับตัวพักตัวลงมากกว่านะครับ การเกิด Divergence ก็ จะเหมือนกันนะครับ มี Divergence มีแท่งเทียนเกิดขึ้น sell ได้ไหม sell ได้ แต่ต้องระวังว่าถ้าเขาทะลุจาก high ตรงนี้ไปเนี่ยต้อง cut ทิ้งนะครับ ถ้าต้อง cut ทิ้งเลย sell ได้ไหม sell ได้ แต่ค่อนข้างที่จะ อาจจะย่อลงมาไม่มากนะครับ ย่อลงมาได้ไม่มาก ก็คือแนวที่ให้ไว้นะครับ โซนนี้นะครับ 1921 1914 นะครับ โซนนี้ โอเค ทีนี้ใน time frame 1 ชั่วโมง เราก็จะดูกันว่าเมื่อเช้าที่วิเคราะห์กันไปก็จะเห็นว่า เขาก็วิ่งมาโซน ที่เกือบถึงนะครับที่ให้ไว้ก็ผมก็ดูอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ถึงโซนที่จะเล่น แล้วมันก็ขึ้นไปก่อนนะครับ แทนที่จะลงมา ผมก็เลยไม่ได้เข้าเช่นกันนะครับ ก็ มันพอมันไม่ถึงตามแผนเราก็ไม่ได้เข้าตามที่วางไว้ เราก็จะรอโซนนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะถึงก็ได้ไม่ถึงก็ได้ แต่ถ้าจะให้ sell เพื่อลงมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นเนี่ย ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยก็คือ ถึงตรงนี้ต้อง cut ทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าเราสวนเทรนใหญ่อยู่นะครับ ถ้าเล่นสั้นเก็บนิดเดียวเก็บอะไรเงี้ยอาจจะเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันต้องเฝ้ากราฟนิดนึงครับมันก็อาจจะทรมานครับเราพลาดนิดเดียวก็ ราคามันไปเรา cut ไม่ทันนะครับ แต่ถ้าใครที่เฝ้ากราฟได้เล่นได้ก็ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับ เล่นได้ให้เขาลงมาเนี่ยแล้วก็ คอยมองดูนะครับ ถ้าเขาขึ้นไปเนี่ยก็ต้อง cut เพราะว่ามันสวนเทรนอยู่นะครับ โอเคสำหรับคืนนี้ก็จะสรุปว่า เป็น time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการพักตัวมากกว่าที่จะปรับตัวลงนะครับ เพราะว่าแท่ง day เขามีแรงส่งมากกว่านะครับ ส่งขึ้นมากกว่า ส่วน แนวรับก็คือยังเป็นโซนเดิมอยู่นะครับ 1921 ไล่ลงมาถึง 1914 โซนที่จะ buy เข้าไปนะครับ ถ้าเรามีมาโซนนี้ก็พิจารณา buy ขึ้นไปนะครับ โอกาสที่จะเห็นแท่งเทียนกลับตัวหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่วันนี้ผมดูแนวโน้มเนี่ยถ้าเขาลงมาโซนนี้จริงๆเนี่ย ลงมาโซนนี้จริงๆ โดยเฉพาะแถว 1914 เนี่ยถ้าลงขึ้นมาจริงๆเนี่ย ผมจะไม่ได้รอแท่งเทียนกลับตัวนะครับ อาจจะให้เห็นว่าแท่งเขาไม่ได้ยาวมาก ผมก็จะ buy ขึ้นไปแทนนะครับ เพราะว่าแท่งเทียน day เขาค่อนข้างที่จะใหญ่ใหญ่มากนะครับ การเกิดการกลับตัวมันอาจจะเป็น bullish เลย อาจจะไม่เกิดเป็น pin bar นะครับ โอเค ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ